ไฮโดมัสเซ NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับบทที่ 3 ของเกม Fate Grand Order Event White Day ปี 2019 นะครับผมชื่อบทว่าชะตากรรมอันไม่ยั่งยืนของเราเอ๋ย น่าจะมีคนตายนี่เลยเว้ย <laughs> ชื่อบท ไม่มี battle นะครับผมเข้ากันเลย บทที่ 3 แล้ว event นี้มีแค่ 5 บทนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อีกไม่กี่วันก็จบแล้ว สั้นมาก ของให้แลกก็ไม่ได้เยอะมากนะ ขยันฟาร์มหน่อยเนี่ยแป๊บเดียวก็ครบแล้ว มันมีคำพูดที่ว่าเหล้านั้นเป็นยาดี แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นทั้งสิ่งที่ดีและร้ายได้เคยเล่าบอกไอ้คำที่บอกว่าเหล้าเนี่ยจะเป็นยาที่ดีนะครับผมหมายถึง ถ้าเกิดเราเนี่ยกินเหล้านิดหน่อยเพื่อเพลิดเพลินนะครับผมจะสามารถว่าไงเดียคลายความเครียดของเราได้แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นสุขขึ้นนั่นเองนะฮะดื่มเยอะไปไม่ดีนะหนูๆเอ๋ยมันก็มีบ่อยครั้งนะที่ดื่มเหล้าไปแล้วเนี่ยเผลอพูดอะไรไปทำให้เกิดเรื่อง พวกจอมเวทเนี่ยเคยได้ยินว่ามีวิชาที่สามารถตัดแอลกอฮอล์ออกไปได้หมด แต่ว่านั่นนะก็แค่วิธีการต่อต้านสิ่งที่เป็นพิษเท่านั้น ถ้าเกิดเมาขึ้นมาแล้วก็มักจะพูดอะไรที่ไม่จำเป็นออกมา และพวกเรานั้นน่ะก็เป็นเพียงแค่บาร์เทนเดอร์ ยังไงล่ะ ถ้าเช่นนั้นเราก็เริ่มต้นเนี่ยเรียกอเล็กซานเดอร์มาก่อนแล้วก็ฟังที่เขาจะพูดละกัน เพียงแต่ว่าอยากจะให้เธอเนี่ยเป็นคนที่คุยด้วยได้หรือไม่ล่ะ ตัวฉันเนี่ยก็เป็นแค่คู่มือเฉยๆ ข้อ 1ทำไมอ่ะ ข้อ 2จะทำให้ดู ทำไมปู่ไม่พูดเองล่ะครับ ไอ้นั่นน่ะนะ คุณลุงอายุ 50เนี่ย ไม่ว่าดูยังไงเนี่ยก็ดูน่าสงสัยไม่ใช่เหรอ มาก็จริงอะนะ เหล้าไม่ค่อยเข้าใจนะ จะให้ดื่มเหล้าในสถานการณ์อย่างนี้งั้นเหรอ อย่าไปสิ มันก็มีคำพังเพยของจีนอยู่ ถ้าเกิดไม่เข้าถ้ำเสือ ยังไงล่ะ ผมเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับสองคนนั้น ประสบการณ์ยังอ่อนด้อย เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเสียมากกว่าพวกเขา ก็เชื่อว่าพวกเธอเนี่ย มีข้อมูลอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ เสิร์ฟอะไรให้วะเชิญครับ อย่าว่าแต่พิษ ขนาดร่องรอยของพลังเวทเนี่ยยังไม่มี มะ จะปกติเนี่ยก็ปกติอะนะ แล้วไอ้นี่อะไรหรอ ราชันแห่งค็อกเทล ดรายมาตินี่นะครับ มันก็คู่ควรกับท่านที่มีความเป็นราชาอยู่ เฮ้อ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ก็ตอนยุคนี้ยังไม่โดนสร้างขึ้นมานี่นา อีตาลุง เอาของอนาคตไม่ให้เขาดื่มเฉย อะ อร่อยไม่เลวเลยนี่นา ดื่มเหล้าไหวสินะ เห็นว่าอายุไม่ถึงงั้นเหรอ ก็แค่ทำให้เวลาน่ะช้าลงเฉยๆน่ะ ไม่ใช่ว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยหรอกนะ มะ ถึงแม้จะอยู่ในรูปร่างของเด็กก็ตามนะ เหล่าพวกจอมเวทเนี่ยก็ไม่ออมือให้หรอก การประมูลเนี่ยจะไหวหรือเปล่าล่ะ ผมน่ะก็มารวบรวมข้อมูลในจุดนั้นอยู่นะ เล่าอันนี้เนี่ยขอเพิ่มนะ ใช้สิ่งที่รู้ที่บอกกับมาสเตอร์คุงในตอนก่อนเนี่ยให้เป็นประโยชน์สิ ข้อ 1 องค์กรของเสียงอินเนี่ย ข้อ 2 องค์กรของอิโซน่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราน่าจะพูดถึงองค์กรของเฉียงอิงมั้ง เพราะว่าเป็นองค์กรที่พลังเทียบเท่ากัน อย่างนี้นี่เอง เป็น3องค์กรที่สร้าง balance ให้แก่กันและกันอย่างแปลกๆสินะ แต่ว่าแย่จัง ก็ได้ยินว่าองค์กรของเดียมุสเนี่ยเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดก็เลยทำการติดต่อไปนะ ถ้าเกิดใกล้ชิดกับคนในเมืองมากไปแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรตามใจได้ ผมเนี่ย จากคนที่มาแข่งในครั้งนี้แล้วเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์น้อยที่สุด ข้อ 1 ประสบการณ์น้อยเนี่ยอ่อนแอเหรอ ข้อ 2 ถ้าเกิดประสบการณ์น้อยเนี่ยเป็นปัญหาเหรอ ตูก็ประสบการณ์น้อยเหมือนกันนะ เธอนี่มันพูดชัดเจนเหลือเกินนะ มา ถ้าเกิดจะพูดไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แน่นอน เวทของผมเนี่ยเหมาะสมในการต่อสู้ก็ตามนะ มันก็เลยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ เหมาะสมในการต่อสู้ใช้เวทอะไรเหรอจ๊ะ รู้จักเคนทารอสไหมล่ะ มนุษย์ม้าในตำนานตนนั้นน่ะ รู้จัก แน่นอน พวกเขาเนี่ยมันเร็วมากเลยนะ แต่ว่าความแข็งแกร่งพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่นั้น อะไรอีกอะ ด้วยความเร็วอันมหาศาลนั้นน่ะ ยังสามารถยิงธนูให้สามารถโดนได้ จะเป็นเวทอาคมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย การตั้งสมาธิน่ะ เป็นจุดสำคัญที่สุด ถ้าเกิดมีสมาธิของเคนทารอสแล้วก็ความสามารถของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็สามารถพุ่งทะยานขึ้นไปได้ ใช้พลังเวทที่มีอยู่น้อยนิดนั้นให้หมดทุกหยด แล้วก็ไหลรินไปที่วงจรพลังเวท ข้อ 1 ก็เหมือนกับแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสินะ ข้อ 2 ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่เจ๋งมากเลยอะ ข้อ 1 นี่ ถ้าเกิดพูดไปเดี๋ยวมันจะเข้าใจไหมเนี่ย แบตเตอรี่ยังไม่มีมั้งยุคนี้เนี่ย แบตเตอรี่นี่ไงงงตัวว่าละ มาก็เป็นประเภทหนึ่งของแหล่งพลังงานน่ะ เธอเนี่ยทำการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถในการต่อสู้ แต่ทำการเสริมสร้างความสามารถทั้งหมดขึ้นมาสินะ ก็เหมือนดักยอดมนุษย์เลยสินะเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้น่ะ เธอก็จะฟังเรื่องของจอมเวทคนอื่นมาใช่ไหม หลังจากนี้ถ้าเกิดบอกข้อมูลมาแล้วก็ผมเนี่ยก็จะดีใจมากเลย มันก็บอกความลับพลังเวทตัวเองง่ายไป เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดเลยต้องเตรียมพร้อมให้มากที่สุดสินะ การเตรียมพร้อมในการต่อสู้เนี่ยถึงแม้จะดูดีมากก็ตามนะ แต่ ความเข้ากันกับเดียมุทที่เป็นพันธมิตรน่ะดูเหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ดีหรอ อเล็กซานเดอร์คุงที่ทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะนั้นน่ะ กับเดียมุทที่ต้องการต่อสู้ชนะอย่างตรงไปตรงมาอย่างยุติธรรม ช่วงต้นเนี่ยอาจจะพอไหวนะ แต่ช่วงปลายเนี่ยอาจจะลำบากบ้าง เอาล่ะ ต่อไปไปเจอหลางหรือหวางกันดีกว่า เหล้างั้นหรือ ไอ้นี่ท่าทางจะเมาง่าย ไม่รู้ทำไม ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวอะไร การแยกส่วนของแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดดื่มสิ่งนี้ไป แล้วก็สามารถได้ข้อมูลมาแล้วก็ยินดีที่จะดื่ม โอเค มิสเตอร์ เสิร์ฟอะไรให้วะ ค็อกเทลของท่านเนี่ยคือทางนี้ Silver Bullet กระสุนเงินงั้นเหรอ เอ๊ะ การจะปราบพวกปีศาจร้ายนั้น มันก็ต้องใช้กระสุนเงินไม่ใช่เหรอ เฮ้อ เป็นเรื่องของโชคลาภสินะ ก็จริงอยู่นะ อเล็กซานเดอร์เนี่ยว่าไปอย่าง แต่ว่าวลาสเนี่ยแข็งแกร่งมาก แล้วไม่ร่วมมือกับอเล็กซานเดอร์ล่ะ นี่เสนอเฉย คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ ถ้าเกิดสู้กับอเล็กซานเดอร์แล้วก็ โอกาสชนะของฉันเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสู้กับวลาส แต่ว่าเอียงชิงเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่านะ ไม่สิ ถ้าเกิดไม่พูดไปเนี่ยก็จะไม่สามารถเริ่มอะไรได้ ศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆนั้นน่ะคือวาระที่3ต้องให้เขาเนี่ยเข้าใจในจุดนั้นก่อน วาระเนี่ยเป็นจอมเวทแบบไหนหรอ รู้เปล่า เคยได้ยินมาว่าเขาน่ะใช้เวทอาคมที่ใช้เลือดเป็นสื่อนะ สมเป็นวาระจริงๆเลย เขาน่ะมีทั้งสลักอาคมและวงจรพลังเวทชั้นหนึ่งเลย ถึงแม้จะไม่เหมาะสมในการต่อสู้ก็ตาม แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เสียท่าไปแน่แท้ อเล็กซานเดอร์น่ะ โห เหมือนดั่งเคนทารอสกันเหรอ ถ้าเกิดเป็นจริงแล้วก็ถึงแม้จะโลโก้ก็ตาม แต่ก็สามารถคาดการณ์ได้ ขอบคุณมากเลย อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวจะลองไปพูดคุยกับอเล็กซานเดอร์ดูแล้วกัน เอ๊ะ เวทอาคมของฉันงั้นเหรอ <laughs> บอกไม่ได้หรอก มันเป็นพื้นฐานนะที่จะรักษาความลับของเวทอาคม ถึงแม้จะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้วก็ตาม ก็ไม่เปลี่ยนไปหรอก แต่ถึงกระนั้น ถ้าเกิดทำการตรวจสอบที่มาของอาคมของตัวฉันแล้วก็น่าสามารถรู้ได้แหละ การประมูลวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะดีไปนะ เอาล่ะ งั้นสุดท้ายก็เป็นท่านวลาด เขาจะมาหรือเปล่านะ และก็มาจริงๆ มาแล้ว มาด้วยอ่ะ เธอไปอธิบายเขายังไงให้มาได้เนี่ยฮะ ง่ายๆนะ บาร์เทนเดอร์ ลูกศิษย์ของเจ้านั้นน่ะ มาแสดงมารยาทแล้วก็เชื้อเชิญในตัวข้า คำพูดนั้นไม่มีหมอกบัง ไม่มีความคิดที่คิดร้าย ถ้าเป็นเช่นนั้น การที่จะรับการเลี้ยงอาหารนั้นน่ะ สำหรับจอมเวทแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ จงสรรเสริญกับชัยชนะของข้าซะ บาร์เทนเดอร์ เฟอร์เมอร์ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็บัดดี้แมรี่เป็นอย่างไรบ้างล่ะ จะขอรับไปแล้วกันนะ ถึงแม้จะไม่รู้รสชาติของเหล้าก็ตาม ไม่ใช่เมาเหล้าไอ้นี่ อย่างนี้นี่เอง ลาลีหวางเอ้ย พูดถึงเวทอาคมของข้าไปงั้นเหรอ จะไม่พูดถึงความจริงทั้งหมดก็ตาม แต่ถ้าเกิดมีคนอื่นกล่าวถึงเนี่ย รู้สึกไม่พอใจเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลานลิมหวางเนี่ยเก็บเป็นความลับอย่างเดียวนะดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ ถ้าเช่นนั้น บอกอเล็กซานเดอร์อย่างนี้แล้วกันนะ เวทของเจ้านั่นน่ะ คือเวทอาคมแห่งความงาม เป็นเวทคำสาปที่ทำการล่อลวงมนุษย์ และก็ทำให้ตกหลุมลง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ว่าไปอย่าง แต่ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก ถ้าเกิดเป็นอเล็กซานเดอร์เนี่ย น่าจะมีความสามารถในการต่อสู้กับข้าได้ ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ว่าอีโซเนี่ยจะสามารถจ่ายเงินได้เท่าไหร่ แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้โง่เขลา การที่จะสามารถได้อำนาจปกครองของเมืองนี้มานั้นน่ะ สามารถเสียสละอะไรก็ได้ ฟูมึก็ไม่รู้รสชาติของเหล้าหรอกนะ แต่ว่าข้าเนี่ยชอบสีแดงอันนี้จังเลย หลังจากที่ได้สื่ออัญเชิญมาแล้ว จะขอรับอีกสักแก้วหนึ่งแล้วกันนะ ไม่มีคนเมาเลยเว้ย ให้ความรู้สึกกดดันมากที่สุดเท่าที่ผ่านมาเลยนะ ไอ้นั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าคอยเฝ้าระวัง แต่ว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ เทนเนน หน่อย โยส งั้นก็ได้ข้อมูลมาครบแล้ว งั้นมาทำการแจกแจงข้อมูลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เริ่มต้นพวกเขามีชื่อและร่างกายของ servant และก็นิสัยเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันด้วย แต่มันไม่ใช่ตัวของพวกเขาเอง ตรงนั้นน่ะ น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วสินะ ถึงแม้วาระที่3เนี่ยจะเรียกตัวเองว่าข้าก็ตาม แต่เจ้าเวทจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเรียกตัวเองว่าฉันก็ได้ และก็วิธีการพูดของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะดูแย่กว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็หลานลินหวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนจีนด้วยซ้ำไป แต่ว่าพวกเราเนี่ยรับรู้พวกเขาเป็นสิ่งนั้น แล้วก็พูดจาออกมาตามที่พวกเราเนี่ยสามารถรับรู้นั้นได้ และคำพูดของพวกเราก็เช่นกัน ก่อนที่จะสามารถไปถึงหัวสมองพวกเขาได้นั้น ก็โดนปรับแต่งกลายเป็นคำพูดที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจได้ถูกต้อง การที่เรียกจอมเวทปกติเนี่ยว่าวาระที่3ไปนั้น ก็ทำให้ไม่เกิดเป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะอย่างนั้นนั่นแหละ คือจะทำให้คุยง่ายขึ้น จำชื่อง่ายขึ้นสินะ สงสัยมีประสบการณ์จากคราวก่อน โรงแรมโคเคสการนะครับผมมันใช้ servant ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ชื่อหนึ่งทำให้คนงงเล่นมาแต่ว่ามันก็เป็นทริคในการหลอกคนนะ ข้อ1น่ารำคาญจังเลยอะข้อ2เริ่มสับสนขึ้นมาแล้วสิ จะสับสนทำไมก็คิดว่าเป็นหน้าตาอย่างนั้นไปก็จบแล้ว คิดง่ายกว่าเดิมอีกช่างน่ารำคาญจริงๆเลยนะ แต่ว่าที่จะน่าหงุดหงิดมากกว่านี้เนี่ย มันหลังจากนี้ต่างหากล่ะ อะไรอีกล่ะ ครั้งนี้เนี่ย3องค์กรกับ3จอมเวททำการร่วมมือกันและกัน แต่ว่าเนี่ยไม่ใช่การแบ่งฝั่งเป็น3ฝั่ง แต่ว่าแบ่งเป็น6ฝั่งยังไงล่ะ เอาแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีความคิดวางแผนของตัวเอง และพยายามที่จะได้อำนาจและทรัพย์สมบัติมายังไงล่ะ และพวกเราเอง ข้อ1 ตอนท้ายเนี่ยจะเก็บหมดใช่ไหมข้อ2 จะทำให้เรื่องเสียหมดเลยใช่ไหมเองวางแผนจะเก็บหมดเลยหรือเปล่า มาสเตอร์คุงเนี่ยทำตัวเร็วดีจังเลยนะ แต่ว่าไม่ถูกต้อง มะ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไว้เล่าวันพรุ่งนี้แล้วกัน เอ้าเก็บไว้พรุ่งนี้ตลอด ถ้าเกิดการคาดการณ์ของฉันถูกต้องแล้วก็ ในงานประมูลเนี่ยต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างเกิดขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับในวันพรุ่งนี้ ก็รีบไปนอนเลยดีกว่านะ ถ้าเช่นนั้นราตรีสวัสดิ์ อย่าบอกนะจะจบตรงนี้ ไม่มั้งต้องมีอีกหน่อย นอนไม่หลับ ตื่นมาเจอใครโดนฆ่าหรือเปล่า ว่าแต่ตูนอนที่บาร์เลยหรือ โอ้ย ตื่นแล้วงั้นหรือ แต่ว่าอีกนานเลยนะกว่าจะเช้าน่ะ ก็นะนิดหน่อยอะ นอนไม่หลับสินะ เฮ้อ ถ้าเช่นนั้น มารับฟังเรื่องเล่าของอดีตของผู้เฒ่าคนนี้หน่อยไหมล่ะ ข้อ1 เล่าให้ฟังหน่อยสินะ ข้อ2 ถึงจะรู้สึกแปลกๆก็ตามนะ คิดในใจ ขอร้องล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ <laughs> แต่ถึงกระนั้น ครึ่งชีวิตของตัวฉันน่ะ เป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากเลยนะ โอ้ บอกว่าฉันเนี่ยเป็นตัวตนในนิยายงั้นหรือ ซาเตะ ยังไงกันนะ ตัวฉันคนนี้เนี่ย เป็นผลงานในนิยายงั้นเหรอ หรือว่าเป็นเจโมเรียตี้สักคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงที่ไหนสักแห่ง อดีตของตัวฉันที่จะพูดออกมานั้น เป็นเรื่องที่เกิดจริงในความจริงหรือไม่ มา จะนั้นอันนี้ก็ตาม จะยังไงก็ช่างอะนะ ที่สำคัญนั้นคือที่ตัวฉันเนี่ยมีตัวตนอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ ความทรงจำในสมัยเด็กน่ะ มันไม่ชัดเจนแล้ว ที่สามารถจำได้เนี่ย มีเพียงแค่อย่างเดียว สมการตัวเลขยังไงล่ะ ความใสสะอาดของสมการ ความงดงามในการสร้างสมการ ความยืดหยุ่นของสมการ และความน่าสะพรึงกลัวของสมการ ขนาดการโยนลูกบอลแค่ลูกเดียว โดยการตั้งสมการขึ้นมาเท่านั้นเนี่ย ก็สามารถรู้ได้ว่ามันเนี่ยจะตกลงตรงไหน ทำไมถึงไม่รู้สึกตัวถึงความงดงามของสิ่งนี้กัน ตอนสมัยเด็กน่ะ ฉันเนี่ยคิดแต่เรื่องนั้นเท่านั้น พอถึงอายุที่สามารถโดนเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ได้ ฉันก็ทำการเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง พลศาสตร์ของดาวเคราะห์ แต่ว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะไม่ได้รับความยอมรับจากนักคณิตศาสตร์คนอื่น แต่ช้าแต่เอาจริงๆแล้วน่ะ การที่จะบอกว่าไม่ได้คาดการณ์สิ่งนั้นออกมานั้นก็เป็นเรื่องโกหก ฉันเนี่ยรู้อยู่แล้ว ความใจน้อยของมนุษย์ การคอยเฝ้าหวาดระแวงของ ถ้าเกิดรู้สึกตัวถึงความน่าสะพรึงกลัวของหนังสือเล่มนั้นแล้วก็ เรื่องนั้นก็เรื่องปกติ แต่ถึงกระนั้น ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ตัวฉันก็จะไม่สามารถยืนยันสมการนั้นขึ้นมาได้ ก็ได้แต่เอนหัวแล้วก็คิดว่าลำบากใจจังเลยนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็จะจบชีวิตลง โดยที่ไม่รู้ว่าสมการนั้นน่ะถูกต้องหรือไม่ นั่นน่ะ ฉันไม่ต้องการเลย ถึงแม้จะเหมือนกับเด็กก็ตามนะ แต่ว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่ตัวฉันไม่ต้องการเลย คิดว่าน่าจะสามารถทำได้ เชื่อมั่นว่าจำเป็นต้องทำ เพราะฉะนั้นฉันจึงเปื้อนมือตัวเองด้วยความชั่วร้าย ทำไมอ่ะ อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยก็ช่วยไม่ได้อะนะ ฉันเนี่ยก็แค่อยากจะยืนยันเท่านั้น ว่าความงดงามของสมการของตัวเอง ความน่าสะพรึงกลัว เพื่อสิ่งนั้นแล้วได้สาบานว่าจะทำทุกอย่างจะจัดการศัตรูไม่ว่าจะเป็นใคร และฉันก็หมกมุ่นกับการคำนวณนั้นไป ทำอย่างไรที่จะทำให้สมการอันนี้เนี่ยเป็นที่รับรู้ของทั้งโลก และก็ตัดสินใจว่าจะกลายเป็นความชั่วร้ายยังไงล่ะ กลายเป็นความชั่วร้ายทำสมการอันนี้ขึ้นมา แต่ก็จะนำพาหายนะมาสู่โลกนี้ หลังจากนั้น ฉันก็พยายามเต็มที่ในการสร้างองค์กรขึ้นมา ในความชั่วร้ายที่ชอบอะไรง่ายๆ ก็ทำการใส่แผนการร้ายที่ซับซ้อนเข้าไป ในความชั่วที่ใช้กำลังก็ทำการใส่ความรู้ที่ปราดเปรื่องเข้าไป แสดงความชั่วร้ายออกมา แสดงออกมา และพอรู้สึกตัวอีกที ก็เจอนักสืบน่ารังเกียจเนี่ยจัดการทิ้งแล้วยังไงล่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ ได้อยู่เน่นั่นสินะ อย่าสำหรับตัวฉันแล้วเนี่ยก็แค่ให้คำแนะนำว่าทำไมทุกคนเนี่ยไม่รู้สึกตัวเท่านั้นเองแท้ๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดโดนเรียกว่าอัจฉริยะบ้าง ผู้ทำลายล้างบ้าง ปีศาจบ้าง นโปเลียนแห่งโลกอาชญากรรมบ้างแล้วก็นะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำขึ้นมาเรื่อยๆนะ จ้า คุณขึ้นง่าย แต่ถึงกระนั้นนะ NatZilla คุง ตัวฉันน่ะไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยกับชีวิตของตัวเองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เหตุผลเนี่ยมีหนึ่งอย่าง ไม่สิสองอย่าง เพราะว่ามันสนุกมาก ก็ขอยอมรับนะ ว่าเป็นคนที่นิสัยเสียสติไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นชีวิตที่สนุกสนานเหมือนกับชีวิตของข้านั้นน่ะ มันไม่ค่อยมีหรอก สามารถพูดได้เลย การเห็นมนุษย์เคลื่อนไหวอย่างที่ตัวเองต้องการเนี่ยมันสนุก และก็การที่เห็นคนที่ตกในกับดักที่ตั้งไว้เนี่ยยิ่งสนุกมากขึ้น ลื่นตกจากหิน กลิ้งตกลงมาเพราะหินขนาดเล็ก มีแจกันดอกไม้ตกลงมาจากท้องฟ้าไอ้เรื่องอย่างนั้นน่ะเป็นเรื่องขำขันมากเลย ข้อหนึ่งอีทาสวุ่นวายความชั่ว ข้อสองมันดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยนะ จริงๆเลยนะ เอาล่ะ แน่นอน ชีวิตของตัวฉันเนี่ย ก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ที่น้ำตกไลเอนบัพผ้า ฉันได้สูญเสียชีวิตของตัวเองณตรงนั้น จุดสิ้นสุดของคนชั่วที่น่าอนาถ ไม่พอนะ เขาที่กะว่าจะทำให้ตายไปด้วยกันเนี่ย ก็รอดชีวิตออกไป ท้องฟ้าที่ไม่ใช่ยามเช้าหรือยามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยหมอกสีเทา น้ำตกที่หนาวเย็นเหมือนกับปลายกระบอกปืน มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ทำไมตัวฉันเนี่ย ไปท้าทายการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะ นั่นสิ ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่โดนสร้างขึ้นมานั้นน่ะ มันก็มีเหตุผลของเรื่องที่โดนสร้างขึ้นมา แต่ตัวฉันเองจริงๆเนี่ย ก็เข้าใจเหตุผลดี อยากแสดงศักดิ์ศรีของผู้ชั่วร้ายก็เท่านั้นแหละ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ ถึงเวลานอนอีกรอบหนึ่งแล้วนะ เรื่องเล่าของคนชั่วที่น่าเบื่อนี้เนี่ย น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ ข้อหนึ่งอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งล่ะ ข้อสองเมื่อกี้บอกว่าเหตุผลที่ไม่เสียใจภายหลังเนี่ยมีสองอย่างไม่ใช่เหรอ อย่างที่สองอะ โอ้ยโอ้ยอย่าปล่อยให้พูดทั้งหมดสิ ก็เพราะว่าสามารถเจอเธอได้ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน ขนาดคนอายุ50เนี่ยก็เขินเป็นเหมือนกันนะ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ครั้งเนี้ยราตรีสวัสดิ์นะ จ้า มีการจีบสาวก่อนนอนอีก ถ้าเกิดเป็นตัวละครชายก็จีบชายก่อนนอนเหมือนกัน แล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับบทที่ 3 ต้องรออีกวันหนึ่งเพื่อปลดบทที่ 4 เอาไว้เจอกันในวิดีโอข้างหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ